สวัสดีครับผม A Black Magic Thailand ตอนนี้อยู่ที่ร้านขนมปังนะครับ เอ๊ะทำไมมันดับนะ ร้านขนมปังที่นี่เลยนะครับ ก็อร่อยดีนะครับ ให้เราได้ชมกันชิมกันนะครับ วันนี้อ่าฮัลโหลเจ๊อันนี้ขนมปังใช่ไหมปาเต๊ะอ่ะ เดี๋ยวนี้ของเขมรเลยนะฮะนี่เครื่องเคียง อันนี้ปั่นแจ๋วอ่ะ
เอ้อ่า
อันนี้เอ่อใช่ไหม
บันทรงอ่าเส้นใหญ่อ่ะเส้นใหญ่
บันสงบันสงเส้นใหญ่ ก็คือว่าทำของอ่าเวียดนาม
ตอนนี้เส้นหลัก
same แต่เวียดนามบันสงอ่าบันแสวบันสง
ค่ะ ค่ะ
อ่า same same นะคล้ายๆกัน
ค่ะ
อันนี้บันแจ๋วคือขนมกระจกก็มีนะครับ
นี่อ่ะ
อันนี้ก็คือบันแจ๋ว
อ่านมนมประจกนำแกง
ให้ อ่าอันนี้เจ๊ก็เป็นเจ้าของร้านนะครับ โอเคซกสบายเจเตะซกสบายบาส อันนี้อ่ะทำเลย
นี่
อ่ะ
ไม่
หมวยหมานหมวยหมาน
ไม่ทันเรียบร้อยก็อ่า ใส่แต่นิดหน่อยอ่ะแต่
อ๋อนิดหน่อยติ๊กติ๊กนะ
เอ่อสักครู่ก็มาอีก
อ๋อมาอีกเหรออ๋อ
มาอีกเยอะค่ะ
โอเค ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะฮะ อันนี้คือขนมปังนะฮะ ตอนตอนตอนนี้เรากำลังเวฟอยู่นะฮะ ขนมปังเขาเรียกว่าเอ่อของไทยเรียกขนมกระโปกช้าง อันนี้เอ่อปาเต๊ะ
อร่อยอ่ะ
ปาเต๊ะนะฮะ ของเราก็เรียกปาเต๊ะเหมือนกันขนมปังอร่อยมากเลยต้องกรอบๆนะครับ ก็มีไส้ครีมไส้อะไรเอ Black Magic Thailand ตอนนี้ก็พักรถอยู่นะครับ เราให้ดูขนมปังข้างทางเลย อันนี้เป็นที่นิยมของที่นี่ได้เลยนะครับ
นี่
อ่ะ
นี่
โอเคแตงอ๋ออันนี้ก็จะรู้ใช่ไหมอันนี้จะรู้ใช่ไหม จะโกเอาจะรู้ซะจะรู้ซะอ๋ออันนี้หมูเลยนะฮะ อันนี้ไออะไรนะอันไหนให้ดูให้ดู อันนี้แตง
อ่าพูดพูดภาษาไทยไม่ได้
เอ่อแตงโอเคให้เราได้เลยอันนี้เครื่องเคียงนะฮะ
ค่ะ
ของขนมปังที่นี่ก็คือปาเต๊ะ ตอนนี้เราอบอยู่นะครับเราอบอยู่ให้มันกรอบๆนะฮะกรอบๆเลยนะฮะนี่คืออาหารเช้า อาหารกลางคืนก็ได้ ของชาวเขมร ให้ท่านผู้ชมได้ดูเลยนะฮะวันนี้นะฮะ เดี๋ยวรอก่อนนะครับ
เรื่องมา
อืม ท่านผู้ชมได้ดูกัน อร่อยนะบองฮะเนียง โอ้สวยด้วยสะอาดนะเจ้าของร้านเท่าแก่เลย วันนี้เท่าแก่
ชงานชงาน
ชะงานชะงานโอเคครับ ให้ท่านผู้ชมได้ดู วิธีการทำขนมปาเต๊ะอันนี้วัฒนธรรมของฝรั่งเศสนะฮะที่มีมาช้านานก็ช่วยกัน นะครับ มาสืบสานวัฒนธรรมการกินนะครับ อันนี้เป็น culture การกินของฝรั่งเศสตอนเช้ากลางคืนก็ได้นะครับ กินได้ทุกเวลา อร่อยนะฮะ อันนี้ผมกำลังรออยู่ ก็ทำขนมปังกันนะฮะท่านผู้ชม นี่ให้ดูเลย ขนมปัง มาแล้วมาแล้ว อันนี้มาแล้วนะฮะให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน ว่าการทำทำยังไงบ้าง นี่นะฮะ
นี่ใส่ใส่เนื้อแล้วก็เพิ่มอีก
อันนี้ สัจรูนะ
เพิ่มอีกจ้ะ
อันนี้เนื้อหมูฮะ โอเค
ดอกขนมปังมาเทียบ
อันนี้หมูยอนะฮะก็วัฒนธรรมของเวียดนาม อันนี้เราเห็นชัดๆเลย นะครับ The Black Magic Thailand ก็ยินดีกันเสนอของเรานะฮะ เล่นมาของดีๆอร่อยอร่อยชะงันนะ
อ๋อ
อ่าขยมเคียนบายโอเค นี่นะฮะวัฒนธรรมฝรั่งเศสนะฮะกินกันสดๆเลย มีโลโก้ร้านมีอะไรร้าน นะมีผักดองให้ด้วย
อ่านแสดงอ่านแสดงว่า อ๋อ
นี่เราแวะระหว่างข้างทางนะฮะร้านนี้อร่อยมากครับ เนี่ยโอ้เท่าแก่มาให้เลย ขอบคุณ
จ้ะ
โอ้ชะงันเนี่ยกรอบๆนะขนมปัง
ขนมปังขนมปัง
เบยอ่ะเบยอันประมาณไว้มัน
สามอันก็ สองหมื่นหนึ่งพันค่ะ
โอเค สองหมื่นก็สองร้อยกว่าบาทสองสองหมื่น
สองร้อยก็ทอนทอนทอน
สองร้อยประมาณสองร้อย โอเค
ทอนทอน ทอนยี่สิบบาท
โอเค มาภัย ในการทำนะฮะ รอแป๊บนึง เหมือนที่ประเทศลาวอ่ะนะฮะ นี่คือการทำขนมปะเต๊ะเลยนะฮะให้ท่านผู้ชมได้ดู ฝรั่งเศสชอบกินโจเจ็ตบะโฮบนะบะโฮบปะเต๊ะนะ
จ้า
ผมผมขยมขยมโจเจ็ตขยมเขียดบายโจเจ็ต
สนใจพูด ใหญ่ดิ
อันนี้คือวัฒนธรรมของฝรั่งเศสที่ทิ้งไว้ที่เขมร
អា ផ្សេង
ชาวขแมรทุกคนต้องบะโฮบก็คือต้องกินกันตอนเช้ากับตอนกลางคืนใช่ไหมที่ชอบบะโฮบขนมปังปะเตะ นะฮะเหมือนที่ประเทศลาวฮะประเทศลาวก็ใส่แต่ผักดองใส่อะไรนี้ใส่ครบชุดเลยฮะคล้ายๆแซนด์วิชฟุตลองนะฮะบ้านเรานะครับนี่ครับ เนื้อแน่นๆเลยฮะของแน่นๆเลยให้ท่านผู้ชมได้ดูร้านนี้อร่อยมากนะ โอ้เพียวเรียง นะครับให้ดูเครื่องเคียง อันนี้ปลาแอมใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่อ่า
อันนี้เอเก
หวานนิดน้อยค่ะ
อ๋อปลาแอมติ๊กติ๊กอันนี้เนยใช่ไหม
เอ่อไข่ไข่ไก่อะ
อ๋อไข่ไก่
ค่ะ
อ๋อปองมอนอ่าปองมอนแล้วก็ปลาแอมติ๊กติ๊กแล้วก็สโก
ต้มมันค่ะ นี่เนื้อหมูอ่ะ
สโกบดอ่าเนื้อหมูบดโอเค
เนื้อหมู ค่ะ
มันเปลี่ยนปัญหาขยมเขีย
ยกกระรอกมากรอบ
ขยมบายเมียนอนนอนมา
นี่ นี่นี่นี่อร่อยอะพิเศษอะ
โอเคพิเศษนะเอาคุณเจริญ
พิเศษก็อ่าของพี่
โอเค
ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ
สวัสดีครับอ่า
จ้า
สุขสบายเจเตอ่านี่เยภาษาเขมรมาเชียว
สวัสดีค่ะ อ๋อยังสุขสบาย
โอเค
จ้า
อ่า
អរ គុណចាំពេលមកចាំ ជួយ
อันนี้ห้างชื่อห้างอะไร
ជួយ ញ៉ាំចា
ห้างชโมเอะ
ហាង នេះឈ្មោះ នំប៉័ងប៉ាតេអន្តរជាតិ
ห้างโบฮบ โอเค
ចា
อ่าชงานชงานบันเตียมันเจ
នេះ នេះ បន្ទាយមានជ័យនេះ យីហោពីមុខនេះ
โอเค โอเค อ๋อนี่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 โอเค
ចាចា
อันนี้ชื่อร้านนี้นะฮะ
ចា នេះ
อันนี้ชโมเอ๊ะอาเกน มวยติดมวยติดชมัว
មួយទៀតឈ្មោះឆាន់ណាឈឺ ឆាន់ណា
ไม่ไม่ชื่อร้านชื่อร้าน
អឺឈឺនំប៉័ងប៉ាតេអន្តរជាតិមង្គលបុរី
อ๋อมงคลบุรีโอเคโหน่ารักมากเลย
ចា សបាយ នេះនេះ ឡូកូនេះ
โอเค
ของฉัน
โอ้โลโก้นี่โอเคขอบคุณครับ
ចា
นี่ โอเคครับขอบคุณครับ